เขียนลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาของชุดสีเหลือง
วุฒิ สลาวุธกระชากหลบมาได้แล้วลูกนี้สลาวุธเปิดแล้วเอาบอลลงโอ้โหลงลงลิวจีปันโก โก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  เชียงรายซิตี้ครับผมยิงขึ้นนำนครแม่สอดยูไนเต็ดครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขหก เรียวจิฮิโรต้า พักทุ่มมา และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับผมเชียงรายซิตี้ครับผมบุกมาเอาชนะนครแม่สอดยูไนเต็ดได้โดยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์